Okay, today we're gonna learn about physical appearance. In Thai it mean ลักษณะทางกายภาพนะคะ รูปร่างลักษณะโดยทั่วๆไปสูงต่ำดำเตี้ยนะคะ ผมสั้นผมยาว เปิดหนังสือเรียนหรือยังคะ เปิดไปที่หน้าที่ 22 นะคะ ใน unit ที่ 2 ค่ะ The Amazing Body นะคะ มหัศจรรย์ร่างกาย นี่คือสิ่งที่เราเรียนไปนะคะ เรียนไปแล้วจำได้ไหม เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้น้องฟังอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์กันทุกคนเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ปิดไมค์ปิดไมค์ก่อนนะลูกนะ ฟังคลิปก่อน
Students Book, Unit 2, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat. Fat. Thin. Tall. Short. Long hair. Short hair. Straight hair. Wavy hair.
ทุกคนได้ยินนะคะ เดี๋ยวครูจะให้อ่านทีละคนนะคำศัพท์ออกข้อสอบ 100% ค่ะ เริ่มที่ ครูดูตามคอมของครูนะคะ ขึ้นใครก่อนก็ให้คนนั้นอ่านก่อนเลย รัตกร You are number one today. รับรัตกร One, two, three.
ไม่ได้เขียนไว้อะครูจำไม่ได้อะ
อ้าว ไม่ได้ดูคลิปหรือเปล่า
ได้ดูครู
เมื่อ
แต่ว่า
กี้อ่านไปแล้วนี่ อ้าวเดี๋ยวรัตกร เดี๋ยวภูมิฟังเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวครูกลับมาให้อ่านใหม่นะคะ
จดไว้
จดไว้เลยเวลาเพื่อนอ่านน้องจดไว้เลย อ้าวเฟส
โอเค
โอเค
Fat.
อีกทีนึงอีกทีนึงนะ
Fat.
Fat.
Fat. Thin.
Tall. Short. Long hair. Short hair. Stick hair.
สเต็กที่ไหนเหรอสเต็กไว้กิน straight
<laughs>
straight.
Straight hair. Wavy hair.
Very good. Turn off your microphone. โอเค ต้นข้าว Let's read. Turn on your microphone.
ผมอ่านได้ <coughs> ผมอ่านได้แต่ข้างบนครับ
เอาอ่านเลย
แม่
ต้นข้าว quickly.
แฟบ
Fat.
แฟบ
ให้ครูเห็นหน้าด้วยเวลาอ่าน
ที
ให้ครูเห็นหน้าด้วย
แฟบ ที
Thin.
โชอต
Long hair.
Long hair.
Short hair.
Short hair.
Straight hair.
Straight hair.
Wavy hair.
Wavy hair.
อ่าฮะ เดี๋ยวฟังเพื่อนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็จะอ่านได้เอง Turn off your microphone.
ครับ
ยก
Fat, thin, tall, short, long hair, short hair, gray hair, wavy hair.
Wavy hair.
Very hair.
Wavy, wavy.
Very hair.
<laughs> Wavy, W A V W E V, wavy.
Very hair.
อ่า โอเค ภูภูมิ ภูภูมิอ่านเลยค่ะ
Fat. Fat. Thin. Tall.
Short.
Short. Short.
Short.
Short. Long hair.
Short hair.
Short hair. Straight hair. Wavy hair.
อ่า ฮะ
Wavy hair.
โอเค Turn off your microphone. เพลินใจ น้องอ่านเลยค่ะ
Fat, thin, tall, short, long hair, short hair.
Straight, straight.
Straight hair.
Very good.
Wavy hair.
Baby hair, very good. Okay, good job today. Okay. ใครอีกยังไม่ได้อ่าน น้องพิมพ์ น้องพิมพ์เสร็จแล้วตะวันแล้ว โอเค น้องพิมพ์
Fat, thin, tall, short, long hair, short hair, straight hair, wavy hair.
Good job น้องพิมพ์ Good job เก่งมากเลย ต่อไปตะวัน
Short เอ้ย Sheep
Fat ไม่ใช่
Fat.
ฟังก่อน ฟังก่อนตะวัน fat.
Fat, thin, tall, short, long hair, short hair, straight hair.
Straight hair.
Straight hair, Wavy hair.
Wavy hair.
Wavy hair.
Wavy, wavy.
Wavy hair.
Good job ตะวัน ต่อไปมังกร มังกร น้อง เปิดไมค์เลยค่ะ มังกรอยู่ไหนเอ่ย น้องอ่านเลยลูก อ่านได้ไหม
Fat.
ที่
Thin.
Thin.
ที่
Thin.
ต่อ
Thin.
Tall. Hot.
ก็ ลอง
Long hair.
ก็
Short hair.
เช็ด
Straight hair.
Straight hair.
Wavy hair.
ถูกไหม
โอเค โอเค มังกร ต่อไปมังกรโอเคแล้ววันนี้รัฐกร
อ่านได้ไหมครู
อ่านสิ
Fat T Tall
Tall เดี๋ยวเดี๋ยว
Tall
tall
Tall Short Long hair Short hair Straight hair Wavy hair.
Straight hair เดี๋ยวเดี๋ยว straight hair
Straight hair.
อ่ะฮะ
Wavy hair.
Yes อาเจ อาเจ เปิดไมค์ก่อน
ครับ
อาเจอ่านได้ไหมคะ
ไม่ค่อยได้ครับ
น้องอ่านตามครูนะ
ชอบ
อ่านคำไหนได้บ้าง น้องอ่านคำไหนได้
ชอบ
คำไหนคะ
ชอบ
คำไหนคำไหน
อันที่หนึ่งครับ
คำที่หนึ่งอ่านว่า
ชอบ
Fat.
Fat.
Fat for fun อ่ะ fat
Fat.
อ่านตามครูนะ Thin.
ครับ Thin.
Tall.
คอ
Short.
ชอบ
Long hair.
ร้องแห่
Short hair. Short hair.
ชอบ Short hair.
Straight hair.
Straight hair.
Wavy hair.
Wavy hair.
นะคะ ใครยังไม่ได้อ่านบ้าง ทุกคนอ่านหรือยังลูก พิมพ์อ่านแล้วภูภูมิอ่านแล้ว ไม่มีนะ คนอ่านครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวดูข้างล่างเลย ดูอีกนิดนึง มีเติมใช่ไหม นี่เราเติมไปแล้วยัง นักเรียนเขียนในหนังสือเรียนหรือยังคะตรงนี้
เขียนแล้วครับ
เขียนแล้วค่ะ
น้องเขียนแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็คือได้มาจากที่เราฟังในคลิปที่ครูเปิดให้น้องฟังอ่ะนะคะ ข้อที่หนึ่งนี้ใครอ่านได้บ้างคะ
ค่ะ
ประโยคนี้ ใครอ่านได้บ้าง อ่านได้เลยนะ ครูมีคะแนนพิเศษให้นะคะ
The boy is short.
ใครอ่านอ่ะ น้องเฟสเหรอ
หนู น้องเฟสน้องเฟส
โอเค น้องเฟสอ่านให้เพื่อนฟังอีกทีสิ
The boy is short.
The boy is short หมายถึงอะไรคะ
เด็กผู้ชาย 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 เตี้ย
ถูกต้องเด็กผู้ชายเตี้ย short แปลว่าสั้นหรือว่าเตี้ยนะคะถูกต้องก็คือตอบข้อ E ใช่ไหมเด็กผู้ชายเตี้ยนะคะ ต่อไปข้อที่สองข้อที่สองใครอ่านได้บ้างคะ
ตอบข้อ
ข้อที่สอง น้องพิมพ์เหรอเปิดไมค์ก่อน
Tony has got a wavy hair.
อ่านใหม่ดูให้ดี น้องอ่านใหม่อีกทีลูก
Tony has got a wavy hair.
ไหนมีอะตรงไหน
อ๋อ
ฮะ เอาอ่านใหม่
Tony has got wavy hair.
Tony has got wavy hair หมายถึงอะไรคะ
โทนี่มีผมหยิก
โทนี่มีผมหยิกนะคะคำว่า has got แปลว่ามีนะคะ ความหมายเดียวกันเลยค่ะกับคำว่า has นะคะ has got แปลว่ามีเหมือนกัน
ครับผมต้องครับ
ต่อไปข้อที่สามใครอ่านได้บ้างคะข้อที่สาม อ่านได้เลยนะคะอ่านผิดก็ไม่เป็นไรอ่านใหม่ได้ เพลินใจอ่านได้ไหมลองดูไหมคะ ฮะใครคะใคร
And has got long hair.
Anne has got long hair แปลว่าอะไรคะ
แอนมีผมยาว
Good job ต่อไปข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ เรียกดีกว่าเนาะ
เรียกดีกว่า หนูได้อ่านทั้งสองข้อแล้ว
ต้นข้าว ต้นข้าวอ่านได้ไหมครับข้อที่สี่
อ่านไม่ได้ครับ
อ่านไม่ได้เอาเดี๋ยวฟังเพื่อนอ่านนะข้อที่สี่ใครอ่านได้บ้างบอกมาเลย รัตกรอ่านได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยเรียนหมดแล้วเนี่ยคำศัพท์พวกนี้นะคะ
ไม่มีใครอ่านได้เลย
ไม่มีใครอ่านได้เลยหรือว่าอ่านได้แต่ไม่อยากอ่าน
หนูอ่านได้นะ แต่หนูอ่านทั้งสองข้อแล้ว ไม่มีใครอ่านกันบ้าง
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้อที่สี่อ่านว่าอะไรอ้าวเฟสอ่านให้เพื่อนฟังอีกทีซิบางทีเพื่อนอายไง
ทำไมเป็นแบบนั้นเนี่ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงขออ่านคำตรงกลางก่อน
ข้อที่สี่อ่านเลย น้องพิมพ์ยกมือ
อ่ะให้น้องพิมพ์อ่านให้น้องพิมพ์อ่าน
น้องพิมพ์อ่านเลยค่ะ
My brother is thin.
My brother is thin หมายถึงอะไรคะ
พี่ชายของฉันผอม
Very good. Good job น้องพิมพ์ ต่อไป the last one, number 5. Who want to read number 5?
ติด thin.
อ่านได้อ่ะหนูอ่านได้
ใครอ่านได้บ้าง คนอื่นฝึกอ่านนะคะ
คนอื่นฝึกอ่านบ้างเถอะ
เออ อ่านฝึกอ่านเลยค่ะ ไม่ต้องอายนะ
มา อ่ะ
My อะไร
My sister is tall.
My sister is tall หมายถึงอะไรคะ
พี่สาวของฉันสูง
พี่สาวหรือว่าน้องสาวของฉันเนี่ยสูงนะคะใกล้จะหมดเวลาแล้ววันนี้เราฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะคำศัพท์ที่เราอ่านไปเนี่ยจะออกข้อสอบปลายภาคนะคะบทที่2เลยในหนังสือเรียนหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ในคลิปด้วย ฉะนั้นน้องดูคลิปดีๆนะคะ เวลาครูปล่อยคลิปเนี่ย น้องดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ See you next week. Thank you for everyone. Bye bye. <laughs>